มา let's go ไปครับ
T O C to entry team. Entry team, suspects have taken refuge and are refusing to cooperate.
โอ้ยกระตุกกระตุก
Move in
เออ ปิงปิง
and remember your R O E and secure the area.
กำลังไปที่ cafeteria
พี่เขาบอกไปก่อนนะว่าด่านนี้ไม่เคยไม่เคยเล่นเลยแต่อยากเล่นมานานแล้ว
แต่นี้ผมเคยเล่นมานะครับแต่เล่นไปหลายรอบมากกว่าจะผ่านเพราะ map มันกว้างและผู้ร้ายเยอะมาก
สองพอ
โอเคครับ ข้างหน้าเป็น ห้องซื้อของ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับตรงแถวนี้ Staff only โอเคตรงนี้เคลียร์
อ๋อปิง
ตรงนี้เดี๋ยวเช็คประตูให้อ้าวประตูเปิดละโอเคไม่ต้องเช็ค
ใช่
ค่อยเข้าไป ลืมเอาไฟฉายมาวะ
กันเลย
เดี๋ยวปิดประตูปิดประตูฝั่งนี้ก่อน
ประตูปิดอยู่
เดี๋ยวไปเปิดเอ้ยเดี๋ยวไปเช็คให้ แล้วประตูนี้มันเป็นปิดมันเปิดได้ปะ เนี่ยประตูตรงเนี้ย
ไม่ได้ประตูเนี่ย
เหมือนได้ยินเสียง
เอาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ได้ได้เสียงร้ายได้เสียงร้ายได้เสียงร้าย
โอเค
ได้ยินเสียงคนร้าย ถ้ามีอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวบอกนะผมจะแปะซีทู
สักครู่นะครับ คนร้ายไม่ทราบตำแหน่งแต่น่าจะอยู่ไม่หน้าไม่ทางด้านหน้าก็ฝั่งขวามีแค่ทางไปด้านขวาอย่างเดียวไม่มีทางซ้าย กดเลย ระวังระวังขวานะระวังขวามองหน้าหน้าไว้ให้อยู่ เฮ้ยฝั่งซ้ายก็มีนี่อ๋อซ้ายมีซ้ายมี
อ๋อไม่มี
เดี๋ยวเช็คห้องนี้ก่อน staff only แป๊บนึง คนร้ายอยู่ฝั่งซ้ายของห้อง ซี ทู ได้
จัดไป
จะแปะอีกรอบหนึ่ง หลบหน่อยครับ
มันมันสลบเลยมันสลบเลย ห้องนี้ไม่เคลียร์นะห้องนี้ไม่เคลียร์ระวังด้วยเช็คห้องน้ำเช็คห้องน้ำ
ซ้ายซ้ายปีซ้ายปีได้เสียงได้เสียง
เฮ้ยห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงมีแน่นอนเสียงมาจากห้องน้ำหญิง
ใช่ใช่ใช่
แฟดนะแฟดนะแฟดนะ
เอาหมอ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 
หมอนี่ไม่แน่ใจว่าเถื่อนหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอจับมันก่อนเอ้ามันเถื่อนมันไม่หมอเถื่อนมันถีบตัวละครผมมันถีบไอ้นี่หมอเถื่อน โอเคห้องน้ำหญิงเคลียร์ ห้องน้ำชายเคลียร์ไหม
เคลียร์
เคลียร์
โอเคเดี๋ยวไปเช็คนี่เดี๋ยวเช็คประตูนี้ด้านหน้านี่เลย เป็นพวกกันพวกกันร้ายสองคนฝั่งเฮ้ย เราต้องเราแยกกันเข้าแยกเข้ามีใครมีซีทูอีกอันหนึ่งซีทูอันหนึ่งตามผมมาตามผมมา
ไอ้ปาดไอ้ปาด
อ่ะกูแปะ
เคตามมาตามมาแตะแปะฝั่งนี้ไปรอเลยไอ
แปะไหน อ่ะ
อ่าตำแหน่งคนร้ายมีอย่างนี้นะหน้าประตูตรงเนี้ยอยู่ไกลมาก
ถ้าแปะฝั่งนี้ด้วยกันนะเดี๋ยวเข้าพร้อมกันเลยแปะฝั่งนี้ด้วย
เข้ากันเลยเหรอ เอ้ยมันมี suspect ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นไอมันเป็นไอตัวเนี้ยไอตัวใส่เกราะหนาอะ
ไม่ไม่เข้าตรงไง ให้เราไปฝั่งนี้ไง แล้วก็แปะฝั่งนู้นอีกอ่ะ
แปะตรงนี้อีกอันหนึ่งมีใครมีคนหนึ่งไหมมีใครมีคนหนึ่งไหม
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวกูไปให้กูมี
เงียบมาก
โอเค
อยู่
เดี๋ยวเพิ่งงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าพร้อมกัน
แต่มันต้องระเบิดแต่มันต้องระเบิดก่อนนะครับแต่ตรงนี้มันจะตรงนี้มันจะหายไปนี่
ไม่รู้อะลองดู
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมันเป็นประตูเข้าไปต่อเว้ย ต้องเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหม
ได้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 
โอเคเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน นี่นี่มันคือตรงนี้เปล่าวะ
หาสวิตช์เจอไหมถ้า มันกดเอาสวิตช์กลับมาได้ไหม
เอากลับได้ไหม
ได้
ห้องนี้ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาอยู่ว่าไม่อยู่ตรงไหน
ถ้าเรายิง ซี ทู มันจะระเบิดไหม
ระเบิดแล้วกูว่า
ระเบิดระเบิด
งั้นผมยิงเลยนะหรือไงรอก่อนไหม
โอเค แป๊บนึงนะหายแล้วไปเลยไปเลย
แปะนะ
อ่าไอ้ผู้ร้ายมันมันมันวิ่งไปแล้วอ่ะแต่แต่แฟดไปเอ้ยแต่ระเบิดไปเลยมันวิ่งออกไปแล้วเอาเลย
ไปเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดละ อยู่ห่างจากประตูใช่ไหมสอง
กดพร้อมกันเลย หาละหาละหาละ
หนึ่งสอง
แฟดเข้าไปหนึ่งจังหวะเอ้าชิดติด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปาไปอีกหนึ่งแล้วเป็น Stinger นี่ไงนี่ไง เรียบร้อย อ๋อชิมันอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยประตูนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครฮะอีกคนนึง ตาย
สวย เคลียร์
โอเคโอ้ยเคลียร์สุดยอด เยี่ยมครับเป็นไปตามแผน
เจ็บมากเจ็บมาก
มีใครเจ็บมากอ่ะใครเจ็บมั่ง
พี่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 เจ็บพี่เจ็บ
โอเคครับ ผมเจ็บแขนขวาเอ้ยผมเจ็บแขนซ้าย
เจ็บเจ็บสองแขน
ด้านหน้ามีประตูไม่เจอระเบิด ไป เดี๋ยวเช็คประตูนี้ก่อนฝาก
ไอ้ตัวนี้เป็น เป็นผู้ร้ายใช่ไหม
ผู้ร้ายผู้ร้ายผู้ร้าย ทางนี้เป็นทางขึ้นไปชั้นสองเราเคลียร์ชั้นนี้ก่อนเราเคลียร์
ไม่ใส่โม่ง
กลางมีประตูมีประตูตรงนั้นอ่ะ
ชั้นนี้ก่อน โอเค ระวังระวังซ้ายนะ ซ้าย
มีประตู
โอเคเคลียร์เช็คแป๊บ เป็นห้อง ห้องเก็บของเป็น civilian เข้าไปเลย โอเคเรียบร้อยเคลียร์เดี๋ยวกูจับมันเอง
เปิดครับเปิดครับผมยังอยู่ครับเปิด อ๋อห้องห้องนี้ก็
อ๋อกูรู้แล้วเว้ยไอ้ป่าทำไมมันถึงมันถึงไม่เราเห็นไม่เห็นมันเว้ยเพราะว่าเราอันนี้เว้ยเราเข้าแค่โซนนั้นน่ะเราต้องเข้าไปทางขวาอีกรอบหนึ่งอ่ะมึงเห็นป่ะประตูขวา
มันย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับย้อน
วะ
ใช่จริงมันดักมันดักเราอยู่ตรงประตูนั้นเว้ยแต่กูเข้าใจผิดกูนึกว่ามันวิ่งหนีไปไปไปลงตรงนี้นี่ทางทางขึ้นทางขึ้น
กลับ
ผมรออยู่ตรงหน้าทางขึ้นแล้วนะฮะ
โอเค ทำไมเสื้อในเสื้อของ เอ็น พี ซี ในด่านนี้มันแสงด้วยวะ
เป็นอะไรนะ
เรื่องแสง
เรื่องแสงเหรอ
อืม
เดี๋ยวระหว่างนี้ขอเช็คบันไดอีกรอบหนึ่ง บันไดไม่มีคนแต่ว่าระวังไว้
เดี๋ยวกำลังไป
โอเค ค่อยขึ้นไป ประตูด้านหน้าเปิดอยู่ เป็นชั้นสอง
มีเสียงคนอ่ะ
มีเสียงคนมีเสียง
เสียงคนฝั่งไหนซ้ายหรือขวา
น่าจะฝั่งขวา
ขวาขวาข้างใน
แฟดก่อนแล้วกัน เป็นประตูครับตรงนี้ ทางนี้เป็นประตู ไม่มีระเบิด
อันนี้ก็ประตูเหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป ไหนประตูไหนประตูไหน
ประตูนี้หมดเลยหนึ่งสอง
เอา staff only ก่อนไหม
สาม
staff only ก่อน
สี่สี่
staff only ไม่มีใคร อ่าตรงนี้ต่อ ห้องนี้เป็นห้องปิดไม่มีใครเหมือนกัน
น่าจะเชื่อมกับห้องไอ้ไอ้ซาบอรี่เชื่อมกับห้องนั้นมั้งที่มึงส่องเมื่อกี้
อ่าใช่ใช่งั้นลองเข้าไปเช็คให้เคลียร์ไหมเผื่อมันมีแบบมันแอบมุมอับอย่างเงี้ย
กูเข้ามาห้องนี้แล้วที่มึงว่าไม่มีคนอะสตับอรี่อะ
อ่า นี่กูเจอทางไปต่อกูเจอทางไปต่อหอยเนี่ย
มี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 ห้องไปต่ออีกถ้ามึงเข้ามา
โอเคโอเค ไหนไหนตรงไหนตรงไหนห้องห้องนี้เหรอ
อันนี้ เออ
ดูเอาใต้อันนี้ดูหมดแล้วกัน
ห้องนี้ก็มี
ห้องตรงนี้ไม่มีใครเลยไม่มีใครไม่มีใคร
เฮ้ยเสียงคนอีกแล้วห้องนี้ปะวะ
แป๊บนึงนะเช็คแป๊บ ใช่อยู่ด้านหน้าห้องเลยมี ซี ทู ไหม
มีไหมเหรอไม่มีแล้ว
งั้นงั้นงั้นเปิดเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเก็บไว้เก็บไว้นะ
มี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 
เปิดประตูให้หน่อยคนหนึ่งเปิดประตูแล้วถอยมาเลยเดี๋ยวกูจะปาแฟลชเข้าไป
ไปละ
ถอยมาถอยมาถอยมา
มันยิงกลับมา
ตาย
เอาตายโอเค เฮ้ยข้างในข้างใน
เฮ้ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนตาย โอเคเดี๋ยวเก็บหลักฐานแป๊บนึง เก็บหลักฐานเรียบร้อยครับ เฮ้ยตรงนี้มีหลักฐานหล่นเก็บ เฮ้ยทำไมมันตายท่าอะไรของมันเนี่ย
ก่อนเลยจับก่อนเลย
เอ้าอ๋อมันไม่มันเรายิงมันไม่ตายด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ มันเป็นตัวสำคัญ แล้วนึงนะเช็คประตูก่อน
ตัวไหน
ไอตัวด้านในที่มันตายบั๊กอะ
อะไรนะ
เป็นทางไปต่อมีฝั่งซ้ายขวา เป็นประตู ไม่เจอใคร เช็คทางขวาแบบ ฝากระวังซ้ายหน่อยนะ ทางขวามันจะเป็นทางที่เรามาแล้วนะ
เฮ้ยมีหมวกหล่น
มีเสียงคนเหรอครับ
ประตูข้างหน้า
ไม่มีหมวกหล่น
ปิดประตูก่อนโอเคครับไปเช็คข้างหน้าต่อ
เอาบันได
เอา ไปต่อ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 
Changing room
ห้องแชงกิ้งไม่เจอระเบิดเป็นทาง
เฮ้ย
มีมุมทาง
คนมี
ไอ้ประตูใหญ่ดิเสียง
ขวา
มีคนมีคนมีคนมี
เสียงตรงไหน
เสียงประตูใหญ่
เช็คให้ครับ สักครู่นะ
Thank you
ใจเย็นครับใจเย็นโอเคอันนี้ซีทูไปได้เลยมันอยู่นั่นนะฮะ
เฮ้ยเจอคน Changing Changing เจอหมอ
เจอหมอ ตรงนี้ตรงนี้ต้องการซี
เจอหมอเจอหมอ
ทู ต้องการ ซี ทู มันดักมันดักอยู่ด้านหน้าห้องเลย
ไปจับตัวหมอดิ
จับตัวหมอไหนไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวไปติดซีทูให้
โอเคได้ได้
ข้างในนั่นแหละ
ไปเลยไปได้เลยพร้อมปาแฟ
อันนี้หมอจริงใช่ไหม
หมอน่าจะหมอจริงมันยกมือ
กดเลย
เปิดนะหนึ่งสอง
โอเคหมอจริงอันนี้หมอจริง
กด
เป็นไงเคลียร์เปล่า
ล็อกเรียบร้อย
อุ้ยเชี่ยชิบหาย
มันมันโยกละมันยกมือละ
โอเค เช็คเช็คก่อนเช็คก่อนกูถือกูจ่อไว้อยู่กูจ่อไว้อยู่ โอเคเดี๋ยวจับมันเอง อ่าจับเลยจับเลยครับ
กูจะจับให้ละ
เก็บหลักฐานเรียบร้อย
ไอ้ห้องห้องตรงที่มัน
ห้องเอ็กซเรย์เหรอ
ที่บอลซอก เปิดเลย
เอ็กซเรย์ ห้องเอ็กซเรย์
อ๋อห้อง
อ๋อห้องนั้นเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วห้องนี้เข้ามาแล้ว
ตรงนี้มาแล้วมาแล้วครับตรงนี้มาแล้ว
โอเคห้องนี้
เช็คให้ โอ้ไม่เจอระเบิดครับแต่ซ้ายขวามีทางไปต่อหมดเลย
ดูเรื่อง
อ๋อซ้ายตันซ้ายตันครับ เอ๊ะมาแล้วหรือเปล่าตรงนี้
เออเหมือนมาแล้วเลย
งั้นเราก็
ประตูก็เปิดไปด้วย
เราไปนั่นต่อไปเลยมันมันมีตึกสองตึกนี่
ไปบันได
ใช่ใช่ใช่
เอาไปไหนอ่ะบันไดทางขึ้นอยู่นี่นี่
อ้าว เคเคเค ระวังนะ
ห้องเปิดห้องห้องโล่งห้องโล่งห้องโล่ง
ระวังนะระวังนะไอ้ตรงเนี้ยระวังระวังเลย
โอเคไม่เห็นใคร
มีแฟนพี่มีแฟนอยู่หนึ่งลูกนะ
โอเคครับ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยโจน
เฮ้ย
ตาย
ลองลองซ้ายอยู่ลองซ้ายให้อยู่ ด้านซ้ายมีคนเหมือนจะเป็นหมอเฮ้ย
ห้อง
เจอระเบิดเจอระเบิด
ไป
ระเบิดฝั่งขวา
โอเค ด้านนี้มีคนหนึ่งคนครับ น่าจะเป็นหมอจริง หมอจริงเนี่ยมันยอมมันยอมขนาดนี้
กูระเบิดนะ ประตูไม่รู้มีคนเปิดประตูโจรโจรโจรแอบอยู่ตาย
ตรงไหนตรงไหน
โอเค
ตรงที่ระเบิด
โอเคกำลังช่วยนี้อยู่
Reporting.
กำลังช่วยหมอคนนี้อยู่
ตอนนี้เป็นประตูใหญ่อะเดี๋ยวกูระเบิดให้
ได้ เติมกระสุนไปหนึ่งตอนนี้อยู่ไหนกันครับแจ้งตำแหน่งหน่อย
ตรงระเบิด
กูระเบิด
ระเบิด
โอเค
ระเบิด
เก็บหลักฐานชึบ
หมดแล้วใช่ไหมตรงนั้นก็ ออกไปข้างนอกเลย
โอเค ไปออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
เดี๋ยวประตูนี้
ไปโซนตึกต่อไปกันเลยครับ let's go ไอ้ยตรงนี้มีทางไปต่อตรงนี้เราไปเรื่องเลย
ไปแล้วไปแล้วอันนี้มันเชื่อมกันเชื่อม
ก็
โอเคโอเค
เชื่อมกัน
โอเคแต่ละคนไม่เจ็บแขนเจ็บขากัน
เจ็บแค่อย่างเดียว
แขน
เก็บแขนสองข้างเลย
ฝั่งขวาไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> เจ็บแขนกันหมดอะ
ขวาไปหมดแล้วอ่ะ
ซ้ายมีทางขวามีทาง ไม่มีระเบิด
ไปเลย ไปเลย
ตรงนี้กำลังเช็คประตูตรงนี้อยู่ประตูฝั่งขวา
ตรงนี้ตรงนี้
ทางซ้าย
เฮ้ย
เป็นประตู
มีประตู
เป็นไอ้นี่เลยเป็นพวกการร้าย
ด้วยยิงเลยไหม
เปิดเอ่อ ยิงมาเลยดีกว่าครับยิงมาเลยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องจับมันละ
ซีทูมี
มันอยู่ด้านหน้านี่เลยครับโอเคเ
เอานะ
ซีทูไหม
ดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้สาม โอเค
อันนี้กลับมา
เรียบร้อย
เชี่ยเกือบตาย
โอเค อืม
อันนี้จะ
เช็คประตูให้
เอ้ยสูงว่ะ
ห้องเด็กไม่มีอะไร เอ้ามีหมอ ทำไมตะกี้กูมองไม่เห็นวะมึงเพิ่งวิ่งมาใช่ไหมโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย หมอเถื่อนซ่อน
สัตว์
เตือนหมอเตือนหมอเตือน
เฮ้ยตะกี้ในจอไม่มีอ่ะอืมสงสัยแม่งเพิ่งวิ่งมาแน่เลย
นี่ตรงเนี้ยมันซ่อนตรงนี้แน่ๆเลยมุมมุม
ตรงนี้เข้าสู่ฮอ
มีเสียงมีเสียงมีเสียงระเบิดมีเสียงระเบิดในห้อง
ไม่ ไม่เจอระเบิดครับแล้วก็เป็นทางเฉยๆแต่ไม่เห็นคนนะระวังด้วย
เอามีแน่นอนห้องนี้ห้องนี้มีแน่นอน
ยังไม่เสียง
มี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 เสีย งค น
Where are you เฮ้ย ตาย เดี๋ยวผมกู้ระเบิดนะเดี๋ยวผมผมกู้ระเบิดนะผมกู้ระเบิดนะ
มีระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวเราวางซ้ายให้
โอเค
เอ๊ะทำไมมีตัวเดียวเองวะ
มีห้องน้ำว่ะต้องเปิดดูละ
เฮ้ย shut the fuck อะไรวะ
พี่เองพี่เองพี่เอง
อ๋อโอเคครับ <laughs> นึกว่าไอ้คนร้ายคนร้ายมันจะชอบพูดเลย
อุ้ยเหี้ยภาพอุ้ย
อะไรอยู่ในห้อง
เหี้ยภาพโคตรสยองภาพโคตรสยองเลย
ใช่ห
แบบเหี้ยเนี่ยดูดูหัวมันดิ
ัวหัวแบะเลยไงเละเลยโดนลูกซองอะ
หัวแผลเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ
กูภาพโคตรสยองเลย
เนี่ยครับ
สยองดิ สยองดิมีอัดหน้า
เดี๋ยวเช็คประตูนี้แบบ เป็นห้องเตียงอะไรสักอย่างครับแล้วก็ เป็นห้องใหญ่แต่ไม่เห็นใครไม่มีระเบิดด้วย ระวังด้วยนะหลังเนี่ย เช็คให้หมดก่อน เช็คมุมนี้โอเคไม่มี ประตูด้านใน เช็คประตูนี้สักครู่ครับ ไม่มีระเบิดฝั่งซ้ายมีทางไปต่อขวาเหมือนจะมีทางมีคนนอนตายอยู่
โอเค
ไป
ประตูซ้ายเปิดนะครับ
เดี๋ยวโลนำ
โอเคจัดไป ระวังหลัง
เคลียร์โอเค
โหแม่งคนตายเพียบเลย
ตายเพียบเลย
ชั้นนี้เคลียร์ยังชั้นนี้เคลียร์ยัง
อันนี้เคลียร์แล้ว
โอเคงั้นเราไปลงไปข้างล่างกันต่อเลย
อันนี้มันมาจากวอตอะไรทำไมภาพมันในเนี่ยนะ
มันเป็นอันนี้อยู่แล้วเป็นของตัวเกมอยู่แล้ว
ใช่เหรอโดนลูกซองแล้วหน้าแบกขนาดนั้น
เออมันเป็นของตัวเกมไปแล้ว
ใช่ หน้าแบะเลยถ้ายิงแขนแขนก็จะขาดเลย อย่าลืมเช็คกระสุนนะ
อืมโหที่ผาย
เดี๋ยวเราเอาแม็กที่เต็มมาก่อนดีกว่าขอลองเปลี่ยนกระสุนสักครู่ โอเคประตูไม่ใช่ประตู
แม่งใช้เปลืองว่ะ ใช้หมดก่อนดิแบ็คหนึ่งอ่ะแล้วค่อยเปลี่ยน
เฮ้ยไม่เว้ยไม่เว้ย <laughs> เดี๋ยวกูไม่อยากแบบยิงไปสักพักหนึ่งกระสุนหมดแตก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  ฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งขวาเป็นทางไปต่อแล้วก็ไม่มีระเบิด เป็นทางยาวนะทางขวาร้องด้วย เป็นฮอว่ะ โอ้ซ้ายขวาล่ะเป็นซ้ายเป็นห้องน้ำเอ้ยขวาเป็นห้องน้ำขวาขวา ไปเช็คห้องน้ำก่อน
ซ้ายก็มีห้องน้ำเดี๋ยวเช็คห้องน้ำเฮ้ย มีพยาบาล
ตรงไหน
ห้องน้ำซ้าย
โอเค
ห้องน้ำชายเคลียร์
เดี๋ยวดูห้อง staff only
ห้องห้องกลางห้องกลางโล่งนะห้องกลางไม่มีนะไม่มีอะไร
โอเคโอเค
แต่แต่ไม่ กล้าเข้าไปว่ะกลัว
staff only มีทางไปเพียบเลย staff only มามารวมตรง staff only ก่อนห้องฝั่งซ้าย อยู่ไหนกันตอนนี้อยู่ไหนกัน
มึงไม่น่าใช่หมอมีรอยสักเงี้ย
ตรงไหนอะ งั้นเคลียร์ฮอก่อนอะไรเคลียร์ฮอกลางก่อน อ๋อเป็น civilian โอเค งั้นตรงไหนต่อดีอะประตูนี้ไหม
อันนี้อันนี้ก็มีประตูเหมือนกัน
เดี๋ยวเช็คให้ เหมือนได้ยินเสียงคนแล้ว
อ๋อพี่จับแล้วมีคนนึงจับอยู่นู่นน่ะ
เป็นทางไปต่อทางตรงซ้ายขวาเป็นมุมอับแล้วก็มีศพคนตายอยู่หนึ่งคน
กูมีสเปรย์พริกไทยนะ
ไม่เห็นช่วยเลยเสือเป็นไข่โอ้ย
ทางขึ้นไอ้ตรงนี้ระวังนะทางขึ้นไปอะทางขึ้นไปตรงเนี้ยระวังด้วย ตรงนี้เป็นประตู
ตรงนี้เปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนอะ
เฮ้ยมีการยิงเกิดขึ้นเหรอ ตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้นี่มามาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
ไหนอะ
ไว้มาพอไว้มา
กำลังไปครับกำลังไป
สองตัวสองตัว
ในห้องนี้เหรอ
ใช่ใช่ตายหนึ่ง
โอเคครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง
อีกตัวแรกจะวิ่งหนี
ไฟเช็คห้องไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูนี้ก่อน เฮ้ย civilian หมดแล้วอ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวยโอ้โห
เฮียมึงดูศพไอ้นี่ดิดูศพไอ้นี่
ไหนไหนไหน
นะ
โอ้โห อย่างกับซอมบี้เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
เนี่ย
ไหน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 
เนี่ยไอ้ตอนที่พี่ยิงอ่ะ
เออแบบ โคตรเหมือนซอมบี้
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
ช้าแกช้าแกยิงโดนหัว
แม่ดาว